เตรียมตบมือนะคะตามจังหวะหนึ่งสองพร้อมตบมือปั๊บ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 หนึ่งสองปั๊บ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 หนึ่งสองปั๊ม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  ปั๊มหนึ่งสองปั๊ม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 หนึ่งสองโอเคเก่งมาก กด หนึ่ง หนึ่ง สอง สามสองสามสองอีกหนึ่งรอบสองพร้อมไป สองสามสองสามสองสามสองอีกหนึ่งรอบสอง สามสองสามสองสามสองโอเค เก่งหรือยัง หนึ่งสองพร้อมไปตบมือปั๊บ ปั๊บหนึ่งสอง ปั๊บ ปั๊บหนึ่งสอง ปั๊บ ปั๊บหนึ่งสองอีกรอบปั๊บปั๊บหนึ่งสองโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมาฝึกเล่นบ้างเดี๋ยวเราจะฝึกเล่นนะคะพร้อมไป สาม สามเปลี่ยน สองอีกที สามสาม เปลี่ยน สองรอบที่สาม สาม สาม เปลี่ยน รอบสุดท้าย สาม แล้วก็เป็น สองโอเค ไป สามสามสองไป สามสามสองไป สามสามสองรอบสุดท้าย สามสามสองโอเคเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราลองเล่นกับเพลงดูนะคะนิ้วสามเตรียม พร้อมกดสามสามเปลี่ยนสองกดเลยสามสามสองไปสามสามสอง สามสามสองไป สามสามสองไปสามสามสองกดสามสามสอง สามสามสอง ใช่นิ้วสองต้องกดให้ดังๆทุกตัว นะคะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่